ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนและผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะพบกับครูภาค่ะกับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ กับคลิปที่แล้วนับเลขหนึ่งถึงเลขสิบหรือยังคะเด็กๆก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะเริ่มเลขต่อไปอย่าลืมนับเลขหนึ่งถึงเลขสิบอาราบิกนะคะค่ะวันนี้นะคะครูภาก็จะมาสอน เลขนะคะหน้าที่หกค่ะหน้าที่หกนะคะ เลขสองค่ะเด็กๆเลขสองค่ะ ระบายสีตัวเลขแล้วฝึกเขียนนะคะตามเส้นประค่ะเด็กๆเห็นรูปภาพครูภาไหมคะถ้าเด็กๆอยากเก่งเหมือนพี่หมีนะคะเด็กๆต้องฝึกลากเส้นประค่ะค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะเลขสองค่ะมีพี่หมีสองตัวนะคะหนึ่งสองเห็นไหมคะพี่หมีของครูภามีสองตัวก็เท่ากับจำนวนนับเลขสองอาราบิกนะคะ ถ้าเรามาเริ่มฝึกการเขียนเลขสองโดยการลากเส้นประนะคะ ค่ะจับดินสอให้แน่นเลยค่ะแล้วก็ลากไปที่จุดตรงนี้นะคะเริ่มค่ะลากไปค่ะตามรอยเส้นประนะคะเด็กๆค่ะ อย่าให้เลยนะคะค่ะต่อไปค่ะ เริ่มจากจุดนะคะแล้วก็ลากลงมาข้างล่างไปข้างหลังค่ะ ค่ะจุดข้างหน้าค่ะลากบนหัวไปข้างบนนะคะแล้วก็ลงมาข้างล่าง ลากไปข้างหลังค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆและเมื่อเด็กๆลากเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะเลขสอง ระบายสีค่ะระบายสีให้ครูภาด้วยนะคะด้วยสีที่เด็กๆชอบค่ะแบบที่นี้นะคะระบายให้ทั่วเลยค่ะ ค่ะใช้ดินสอนะคะดินสอเอ้ยใช้สีนะคะเด็กๆระบายเลขสองให้ครูภาด้วยค่ะค่ะเมื่อเด็กๆระบายสีแล้วก็ฝึกเขียนให้เรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งคลิปรูปภาพมาให้ครูภากับครูแต้วนะคะคลิปนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย